สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยก็ได้เดินทางมายังบ้านของน้องฟ้าเนาะค่ะ เพื่อติดตามตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าเป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะน้องฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ไปงานศพค่ะท่านผู้ชม ได้ไปงานศพ แล้วเพิ่นได้ใส่สูทแดงเนาะค่ะเนาะใส่สูทแดงความโล่งศพค่ะ เต้นความโล่งศพเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่นฝันว่า ผีที่ตายไปแล้วมาเข้าเทียมเพิ่นเนาะค่ะ มาเข้าสิงเพิ่นค่ะ และโตเลขสิได้โตเด็ดโตดีโตใดมาฝากท่านผู้ชม สาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ สาวนิ้งกะสิพาท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังความฝันของน้องฟ้าพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะเนาะตอนนี้น้องฟ้าเพิ่นก็ได้นั่งถ่าอยู่ยังบ้านของเพิ่นแล้วค่ะกับลูกน้อยเพิ่นเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังเนาะค่ะเนาะค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของน้องฟ้าพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
สวัสดีครับน้องฟ้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็มาติดตามตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าอีกรอบเนาะค่ะ รอบนี้เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ ที่น้องฟ้าเพิ่นสิให้ตัวเลขความฝันกับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะน้องฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ล่าสุดใหม่ๆเลยค่ะน้องฟ้าฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ ฝันว่าญาติพี่น้องได้ตายนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ไปร่วมงานศพเพิ่น
ค่ะ
พอไปฮอดงานศพก็ว่าสิเข้าหน้าประตู ผู้เฒ่านั่งอยู่หน้าศพผัดท้วงขึ้นว่า
ค่ะ
อั่นนางอย่าเข้ามาทางนี้ อั่นศพเพิ่นตายแบบทุกข์ทรมาน
อืม
เขาได้เฮ็ดสะพานไว้ เอ้อ
ค่ะ
เข้าทางนี้บ่ได้เพิ่นว่า ให้เข้าทางหลังเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ได้เข้าหลังบ้านประตูหลังบ้านนะคะ ก็ได้ไปไหว้ศพ
อืม
ก็อยู่นำงานได้บ่กี่ชั่วโมงก็ได้ฮอดเวลาส่งสการนะคะ
ค่ะ
ในความฝันก็เอ้อ ก็มีผู้หญิงผู้ชายนะคะไทบ้านหลายคน เขาก็จัดเก้าอี้นั่งเป็นสองฝั่งนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่านั่งนั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งน่ะนั่งหลายคน แต่ฝั่งน้องฟ้าน่ะมีมีคนสองคนเองนะคะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เพิ่นพอพอเพิ่นเฮ็ดพิธีไปแล้วค่ะสักพักหนึ่ง เออ ในความฝันนั่นก็เป็นกะเทยนะคะที่เพิ่นตาย
เป็นกระเทยที่ตาย
แม่นค่ะเพิ่นก็เป็นนักแสดง
ค่ะ
นักแสดงเต้น นักแสดงร้องนะคะ แบบว่ามีชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ปรากฏว่าน้องฟ้านั่งพนมมือร่วมพิธีเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้มาเทียมมาสิงหั้นนะค่ะ
อืม ก็คือว่าผีเข้าสิงว่าง่ายซะ
แม่นค่ะ ม
ค่ะ
มาเข้าสิง
ค่ะ
ตอนไปน่ะน้องฟ้าก็ใส่กางเกงยีนส์เสื้อดำ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอเพิ่นมาเทียมแล้วปึ๊บ เป็นกางเกงสีแดงขาบาน
อืม
เสื้อก็แดงนะคะ
ชุดแดงว่าง่ายซะ
แม่นค่ะ ใส่ชุดแดง เพราะว่าเพิ่นอยากมาอำลาหรือว่ามาแสดงครั้งสุดท้ายของเพิ่นหรือเปล่านะจ๊ะ
ค่ะ อืม
บัดนี้พอ พอ พอได้มาเทียมปึ๊บ
อืม
ภาพมันก็ตัดไปว่าน้องฟ้านั่นได้ไปนั่งเทิงฝาโลงโลงศพนะคะ
อืม
นั่งเทิงนั่งเทิงคว่ำกระโดดไปมาเลยค่ะ
โอ้ อุ๊ย ขนคิงลุก
บัดนี้ก็ได้เต้นนะคะ เต้นอยู่หน้าเมรุหั้นล่ะ
อืมเต้นแบบใดคะน้องฟ้า
เต้น ก็จักสิว่าเต้นจั่งใดเพิ่นก็เต้น
ฟ้อนหรือเต้นคะ
เต้นแบบคล้ายคล้ายว่าเพลงสมัยแต่กี้หั้นนะคน
อืม
คนก็อายุคนตายก็สิกลางกลางคนนั่นล่ะ สี่จ้าห้าสิบว่าล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเต้น ของเพิ่นเป็นนักแสดงเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เต้นไปหั้นล่ะ บ่แม่นฟ้อนเดะค่ะ หั้นเป็นเต้น
อืม ค่ะ
ก็เต้นเต้นไป เอ้า พอ พอเต้นแล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นมีผู้หนึ่งสิมาห้าม
ค่ะ
ว่าเอ้า อีนางน่ะมันคือไปเต้นไปคว่ำโลงศพจั่งซั้น
ค่ะ
พ่อใหญ่อันหนึ่งก็ได้ร้องขึ้นว่าปล่อยปล่อยปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่น
อืม
เพิ่นได้มาอำลาเทื่อสุดท้ายอย่าไปวนเพิ่นว่าซั้น
ค่ะ
ค่ะ ก็ปล่อยให้เพิ่นแสดงให้มันจบว่าซั้น
ค่ะ
พอเพิ่นแสดงจบปึ๊บ น้องฟ้าก็กลับมาเป็นปกตินะคะ
อืม กลับ กลับมาอยู่ในตนโตของเจ้าของ
สภาวะปกติแม่นแม่นค่ะ มาเป็นตัวของเจ้าของเอง
ค่ะ
ก็เอ้า เป็นสะลึมสะลืออยู่ว่าเป็นมึนมึนว่าเพิ่นคือมาเทียมมาหยังจั่งซี้นะคะ
ค่ะ
บัดนี้ก็แม่นสิแม่นแล้วงานหั้นล่ะ ในความฝันก็คือจั่งเราสิย่างเมือหั้นนะคะ
ค่ะ
เจ้าของก็ได้พายกระเป๋าสะพายข้างไปใบหนึ่ง
ค่ะ
ผัดเปิดไปเห็น เปิดกระเป๋าน่ะไปเห็นแบงก์พันนะคะ แบงก์เดียวโคโลเลยค่ะ
อืม กระเป๋าเจ้าของน่ะบ่คะ
แม่นค่ะ กระเป๋าเจ้าของ
อืม ค่ะ จั่งใดต่อคะน้องฟ้า
ในความฝันก็มัน มันก็ชุลมุนนะคะ
ค่ะ
บัดนี้มัน มันก็ฝันบ่โดนนะคะ
ค่ะ
ก็ ก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ก็สะดุ้งตื่นขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าเห็นเป็นแบงค์พันเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ เห็นเป็นแบงก์พัน
เห็น ค่ะ ถ้าให้ตีเป็นตัวเลขน้องฟ้ามักตัวใดคะ
ก็ แปลตามความฝันเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
คนตายมันก็อยากมีศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
ไปเห็นเลขพันก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือศูนย์ศูนย์ไปซั้นล่ะค่ะ
อืม
บัดนี้นอนบ่หลับล่ะค่ะ ยังตื่นขึ้นมานี่โตชาเบิดเลยค่ะ ยังคล้ายๆว่า โอ๊ย เราฝันจริงฝันจังอะค่ะ
อืม ยังย้านบ่คะ
ยังย้านยังหาพระมาแขวนนั่งสมาธิสวดมนต์ล่ะค่ะ
อืม ในความเป็นจริงตื่นขึ้นมาแล้ว
แม่น ของฝันว่าเห็นผีไปนั่งคว่ำโลงศพเพิ่น
ค่ะ
บัดนี้ก็นอนบ่หลับนอนต่อ ก็ตกมาตีสามกว่าๆก็ ก็ได้งีบไปอีกนะคะหลับไปอีก
ค่ะ อันนี้ฝันต่อแม่นบ่คะ
ก็ ฝันต่อค่ะ
ค่ะ
ฝันช่วงที่สองของคืนเดียวกัน
ค่ะ
บัดนี้ฝันตัวนี้สิดีกว่าเก่าอยู่
ค่ะ
ฝันเห็นเด็กน้อยกับผู้เฒ่า
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงหลานอยู่เรือน
ค่ะ
เลี้ยงอยู่กระท่อม เจ้าของก็คือจั่งย่างไปเล่นเรือนหมู่
ค่ะ
ไปเห็นเพิ่น อ้อ เด็กน้อยคือเป็นตาซังแท้ คือจั่งลูกฝรั่งคือลูกครึ่งนี่
ค่ะ
ตาสีฟ้าฟ้าขาวจนพูน เด็กน้อยผู้ชาย
อืม
บัดนี้น้องฟ้าก็ได้ย่างไปนะคะ
ค่ะ
ว่าแม่ใหญ่มาขออุ้มหลานแหน่คือเป็นตาซังแท้ ก็ได้ขอเพิ่นอุ้มเบิ่ง พออุ้มเบิ่งแล้ว โอ้ย เด็กน้อยน่ะปรากฏว่าหนักหนักนะคะ
ค่ะ
ก็เลยได้ถามแม่ใหญ่เพิ่นว่าแม่ใหญ่หลานเจ้าหนักจักโลคือหนักแท้
ค่ะ
หนักสิบโลเพิ่นว่า
อืมแม่ใหญ่บอกว่าสิบโลเนาะค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ผู้เฒ่าบอกว่าสิบโล
ค่ะ
อืม ค่ะ จั่งใดต่ออีกคะน้องฟ้า
ก็ในความฝันก็ได้กลับบ้านนะคะ บัดนี้ก็บ่มีหยังค่ะ ก็นอนตื่นขึ้นนะคะ ก็
อืม
ก็สะดุ้งออกจากความฝันล่ะค่ะ
ก็รู้เมื่อเนาะค่ะเนาะ
ค่ะก็รู้เมื่อค่ะ
ค่ะเหมือนคล้ายๆว่าเพิ่นมาย้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะว่า
ค่ะ เป็นเลขตัวเดียวกันค่ะ
เลขตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นค่ะ
นี่ก็เป็นความฝันของน้องฟ้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นฝันในคืนเดียว แต่ว่าฝันสองรอบค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าตีจากเลขผู้เฒ่าก็คือสิบ่ต้องตีดอกเนาะค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ได้บอกตัวเลขแล้วก็บ่
แม่น
บ่น่าจะมีนะคะหรือสิเอาไปรวมตุเป็นกันสามตัวก็ได้นะคะ
ค่ะ ถ้าเอาสามตัวนี่น้องฟ้ามักตัวใดคะ
ก็ว่าก็ตามความฝันแหละค่ะ ว่าเห็นผู้เฒ่ากับเด็กน้อย เด็กน้อยก็นำหนึ่ง
ค่ะ
ผู้เฒ่าก็เก้า
ค่ะ
บาดเพิ่นบอกน้ำหนักก็เก้าหนึ่งศูนย์น่ะค่ะ
อืม ถ้าสามตัวนี่เก้าหนึ่งศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ แล้วก็
ความฝัน
ฝันรอบแรกรอบแรกนี่เห็น
ค่ะที่ว่าไปนั่งฝาโลงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลับบ้านเห็นเงินในกระเป๋าเป็นแบงก์พันนะคะ
ฟ้าโล่ง อืม ค่ะ ไอ้ถ้าให้ตีก็เป็นเก้าหนึ่งศูนย์กับหนึ่งศูนย์ศูนย์เนาะค่ะน้องฟ้าค่ะ
แม่นค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ ไปตัดเอาเนาะค่ะ ตัดเลนพิจารณาเบิ่งค่ะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นมี มีมี คล้ายๆว่าสิตีตัวเลขสิโตตีตัวเลขแตกต่างจากน้องฟ้าบ่ก็ให้เพิ่น ตีเอาเนาะค่ะเนาะตีเอาค่ะ เพราะว่าน้องฟ้าเพิ่นก็ตีให้แบบนี้เนาะค่ะเจ้าของฝันเพิ่น เก้าเก้าหนึ่งศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมกับหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีครับผม
ค่ะน้องฟ้ามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีล่ะจ้ะ มีแค่เท่านี้ล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะทางทีมงานก็ขอขอบคุณน้องฟ้าหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาแบ่งปันตัวเลขความฝันเนาะค่ะ เป็นแนวทาง ให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะให้มีโชคมีลาภนำกันเบิดสุขูสุคนเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณน้องฟ้าหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณน้องฟ้าครับขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องฟ้าเนาะค่ะเนาะน้องฟ้าเพิ่นก็ให้มาแค่สองขุมเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขสามโตวค่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ให้ท่านผู้ชมไปตัดเลนเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัดไปตัดมาค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับน้องฟ้าเนาะค่ะเนาะในรอบนี้น้องฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันเป็นตาย่านค่ะท่านผู้ชม ฝันดีก็มีฝันเป็นตาย่านก็มีแต่ตัวเลขของเพิ่นมันมาบรรจบพบกันในความฝันสองความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของน้องฟ้าที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับเพิ่นค่ะงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ